แจ็ค กรีลิชย้ายทีมไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวกว่า 100 ล้านปอนด์นี่เป็นการย้ายทีมที่แพงมากๆนะครับของนักเตะอังกฤษ และนี่คือ 5 อันดับของนักเตะอังกฤษที่มีการย้ายตัวที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์จะมีใครบ้างติดตามชมในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีลของแจ็ค กรีลิชกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เขาว่ากันว่ามีมูลค่ากว่า 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับและ 100 ล้านปอนด์นั้นส่งผลให้แจ็ค กรีลิชกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีมูลค่ามากที่สุดตลอดกาลครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหลายต่อหลายคนครับวันนี้เราเลยจะพามาย้อนดูกันหน่อยดีกว่าว่าก่อนที่จะเป็นแจ็ค กรีลิชเนี่ยมันมีนักเตะคนไหนที่ทำมูลค่ามากที่สุดกันบ้างคนแรกครับจอห์น สโตนครับจอห์น สโตนนะครับย้ายไปด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์ครับปราการหลังของเรือใบสีฟ้ารายนี้เนี่ยนะครับก็มาอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับจากทางกิฟมีสปอร์ตที่เขาบอกว่าย้ายด้วยมูลค่าประมาณสัก 47.5 ล้านปอนด์อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราพูดถึงและอ้างอิงด้วยจำนวนตัวเลขจากกิฟมีสปอร์ตนะครับย้อนไปตอนนั้นครับจอห์น สโตนเนี่ยเป็นกองหลังดาวรุ่งที่หลายทีมจับตามองมานานมากนะครับว่ามีศักยภาพสามารถพัฒนาขึ้นไปเป็นเซนเตอร์ระดับแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกได้แต่ก็ไม่เคยถูกยื่นซื้อหรือว่าทาบทามตัวจากทีมใหญ่อย่างจริงจังเลยล่ะครับ แล้วก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยคว้าตัวจอห์น สโตนมาในปี 2013 ครับจากสโมสรบาร์นสลีย์ด้วยค่าตัวราวๆสัก 3 ล้านปอนด์ก่อนที่จะปลุกปลั่นสโตนให้สุกงอมมากพอแล้วก็ถูกแมนซิตี้กระชากตัวไปร่วมทัพในปี 2016 ครับในวัย 22 ปีตอนนั้นเนี่ยค่าตัวเนี่ย 47.5 ล้านปอนด์ครับเท่ากับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยได้กำไรจากการขายจอห์น สโตน 44.5 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับปัจจุบันครับสโตนตอนนี้อายุ 27 ปีแล้ว และฟอร์มก็กำลังอยู่ในช่วงพีคสุดๆ หลังจากที่ยึดตัวจริงในทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำผลงานในทีมชาติอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย และถึงแม้ว่าสัญญาของสโตนนะครับจะเหลือถึงแค่ปีหน้าหรือว่าปี 2022 เนี่ยแต่ว่าด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของจอห์น สโตนเนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินครับว่าแมนซิตี้น่าจะเร่งต่อสัญญาจอห์น สโตนเป็นแน่แท้แหละครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับราฮิม สเตอร์ลิงและอารอน วานบิซากาย้ายมาด้วยค่าตัว 49 ล้านปอนด์ครับอันดับที่ 4 ก็มีแมนซิตี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็พ่วงมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ อันดับที่ 4 เนี่ยนะครับพอมา 2 คนเนี่ยก็พูดถึงราฮิม สเตอร์ลิงกันก่อนเลยแล้วกันครับ สเตอร์ลิงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นดาวรุ่งตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นลิเวอร์พูลยังไม่อยู่ในยุครุ่งเรืองเลยเป็นยุคที่กระท่อนกระแท่นมากๆ แต่สเตอร์ลิงก็เป็นดาวรุ่งที่แบกเกมรุกของทีมได้อย่างยอดเยี่ยมครับเดิมทีเนี่ยสเตอร์ลิงถูกลิเวอร์พูลดึงมาร่วมทัพตั้งแต่ยังเป็นแข้งดาวรุ่ง ตอนนั้นเนี่ยเล่นอยู่กับ QPR ในชุด U18 ครับแล้วก็เข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลก่อนที่จะปลุกปลั่นจนได้เซ็นสัญญาขึ้นชุดใหญ่ในปี 2012 ตลอดระยะเวลาที่สเตอร์ลิงอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสปีดการเลี้ยงบอลทักษะการเอาชนะคู่แข่ง อาจมีสิ่งเดียวที่ยังทำไม่ได้ก็คือการจบสกอร์แหละครับ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่จุดที่ซิตี้จะซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าพวกเขาเองมองว่าศักยภาพของสเตอร์ลิงเนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดได้ จึงจัดการดึงตัวมาร่วมทัพในปี 2015 ด้วยค่าตัวราวๆ 49 ล้านปอนด์และกลายเป็นตัวจริง เป็นแข้งหลักของซิตี้ในการคว้าแชมป์มาอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนอีกคนนะครับ อารอน วันบิซาก้า เด็กปั้นของสโมสรคริสตัลพาเลสครับ ตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งตัวรุกนะครับ แล้วก็เป็นปีกซะด้วยซ้ำในตอนเล่นในชุดเล็กนะครับ แต่ว่าพอได้รับโอกาสขึ้นชุดใหญ่ในการซ้อมเนี่ยเขาถูกจับไปเล่นแบ็คขวา แล้วดันทำหน้าที่ในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม โดดเด่นด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ขายาวเหยียดจนได้รับฉายาว่าไอ้แมงมุมเลยนะครับ ก็เลยทำให้วันบิซาก้าเนี่ยถูกโปรโมทขึ้นชุดใหญ่ด้วยการเล่นเป็นวิงแบ็คขวาครับและหลังจากโปรโมทได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวครับ เขาก็ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงตัวมาร่วมทัพด้วยค่าตัว 49-50 ล้านปอนด์นะครับ ตัวเลขเนี่ยมันไม่แน่นอนนะแต่อยู่ราวๆนี้นะครับ อันดับที่ 3 ครับ คนนี้ก็มาแบบว่าด่วนๆเลยครับ เบนไวท์นั่นเองครับ ค่าตัว 50 ล้านปอนด์ นักเตะอีกหนึ่งคนที่สร้างสถิติในตลาดซัมเมอร์นี้สดๆร้อนๆเนี่ยคงจะเป็นเบนไวท์นะครับกองหลังจากสโมสรไบรตันที่ถูกอาร์เซนอลดึงตัวไปด้วยมูลค่าสูงถึง 50 ล้านปอนด์ เบนไวท์เองเนี่ยเคยเล่นในหลายสโมสรนะครับทั้งลีดไบรตันแล้วก็ปีเตอร์โบโรนิวพอร์ตเคาน์ตี้เล่นมาหลายสโมสรขนาดนี้หลายคนคงคิดว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เลยนะครับ อายุของเบนไวท์เนี่ยเพิ่งจะเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นเอง ยังเป็นดาวรุ่งที่พร้อมพัฒนาได้อีกมากเลยครับเบนไวท์เนี่ยมาโดดเด่นกับไบรตันในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับช่วยให้ทีมเสียประตูน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับพรีเมียร์ลีกทั้งฤดูกาลไบรตันเสียประตูไปเพียงแค่ 46 ประตูเท่านั้น ซึ่งมาเทียบกับทีมอื่นๆที่อันดับดีกว่าอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเสียไปถึง 68 ลูก หรือคริสตัลพาเลซก็เสียถึง 66 ลูกนะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเบนไวท์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการยกระดับแนวรับของไบรตันและน่าจะเป็นจุดที่มิเกลอาร์เตต้านะครับมองว่าเบนไวท์เนี่ยน่าจะเข้ามายกระดับแนวรับของอาร์เซนอลได้เช่นเดียวกันครับก็เลยดึงตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญาราวๆ 5 ปีครับคนต่อมาอันดับที่ 2 ครับเจเดนซานโชครับเจเดนซานโชนะครับเป็นตัวเลขโดยประมาณอยู่ที่ 72 ล้านปอนด์ครับปีกตัวจี๊ดที่ดีลนี้เนี่ยลากยาวกันมาตั้งแต่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์รอบที่แล้วนะครับแล้วมาจบที่ซัมเมอร์นี้ซึ่งราคาก็ลดลงไปพอสมควรเลยครับซานโชเนี่ยย้ายจากซือเหลืองดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวราวๆ72 ล้านปอนด์ครับการเสริมทีมครั้งนี้นะครับเป็นการเสริมเพื่อหวังใช้ซานโชในการยกระดับแนวรุกของผีแดงให้ดีขึ้นนักเตะเองก็ตกเป็นข่าวเป็นที่ต้องการของแมนยูมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วละผลงาน 20 แอสซิสต์ติดต่อกัน 3 ฤดูกาลเนี่ยเป็นเครื่องการันตีชัดเจนนะครับว่าฝีเท้าของซานโชเองเนี่ยเป็นของจริงครับแล้วก็อยู่ที่ว่าตอนนี้เขาจะปรับตัวเข้ากับแมนยูได้ดีแค่ไหนปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้ดีแค่ไหนโดยแมนยูเนี่ยจัดการเซ็นสัญญาราวๆ5ปีนะครับแถมออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปีซึ่งปัจจุบันซานโชเพิ่งจะ21ปีเท่านั้นคงเป็นแกนหลักและเป็นกำลังสำคัญของปีศาจแดงไปอีกนานเลยแหละครับ อันดับที่ 1 คนนี้เนี่ยนะครับมาก่อนที่จะมีดีลของแจ็ค กรีลิชเกิดขึ้นนะครับเขาคนนั้นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับว่ากันว่าอยู่ที่ราวๆสัก 78-80 ล้านปอนด์ครับ ก็เป็นหนึ่งในกองหลังสัญชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วย ย้อนกลับไปเนี่ยแม็กควายจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกองหลังที่ดีคนหนึ่งเลยครับ แต่ก็ไม่เคยโดดเด่นโด่งดังอะไรแบบนั้น ซึ่งอยู่กับฮัลซิตี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาไปเข้าตาแมวมองของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็เป็นหนึ่งในทีมแมวมองที่ต้องบอกว่าสายตาเฉียบคมมากๆเลยครับ เพราะว่าดึงตัวมาจากฮัลซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณสัก 12 ล้านปอนด์แต่หลังจากนั้นเนี่ยสามารถขายได้ถึง 78-80 ล้านปอนด์กำไรเหนาะๆเลยนะครับด้วยศักยภาพเรื่องของร่างกายที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งของแม็กควายเนี่ยนะครับในฤดูกาล 2017 ที่เขาเริ่มต้นกับเลสเตอร์เนี่ยเขาก็ลงเล่นทุกนาทีให้กับเลสเตอร์ครับมันจึงเป็นจุดเด่นของเขาครับว่าเขามีความฟิตที่ดี มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับซึ่งแมนยูเนี่ยนะครับต้องการปราการหลังคนที่จะมายืนเป็นผู้นำในแนวรับ คนที่สามารถลงบัญชาเกมรับได้ในทุกๆเกมครับซึ่งทำให้แม็กควายเนี่ยมันก็ตอบโจทย์สุดๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนยูเองเนี่ยเคยพยายามจะเล่นเกมต่อราคาแม็กควายกับเลสเตอร์ยื้อไปยื้อมานะครับสุดท้ายในปี 2019 การซื้อขายก็เสร็จสิ้นครับแม็กควายย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวราวๆสัก 78-80 ล้านปอนด์จนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูทุกคนเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์แล้วจริงๆครับกับการที่ซื้อแม็กควายไปผมเชื่อว่ามันเป็น feeling ที่รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยๆทุ่มเงินระดับนี้แล้วเราได้ผู้นำในเกมรับเหมือนกับตอนที่ทุ่มเงินซื้อบรูโน่แล้วได้ผู้นำในเกมรุกอะไรแบบนี้ผมเชื่อว่ามันคุ้มทุนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับอันดับที่ 1 ของแฮร์รี่แม็กควายถูกทุบสถิติลงเป็นที่เรียบร้อยครับจากการย้ายของแจ็ค กรีลิชที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์และกลายเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเซ็นสัญญากันราวๆ6 ปีครับแล้วก็จะสวมเสื้อเบอร์ 10 ลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพื่อนๆจำดิวที่เป็นอภิมหึมามหาดิวของนักเตะอังกฤษคนไหนได้บ้างครับถ้าถามผมนะครับเนี่ยเสื้อขนาดนี้ป้ายขนาดนี้ขึ้นใจเลยครับ แอนดี้คาโรครับ <laughs> เอาเป็นว่าใครจำดิวอภิมหึมามหางบประมาณที่ทุ่มทุนลงไปกับนักเตะอังกฤษได้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะก็ถ้าอยากฟังคลิปแบบนี้นะครับอยากดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับเกมเองเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอยากให้เราวิเคราะห์อยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะพยายามจัดให้นะครับติดตามกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบ ช๊อบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ